ตอนที่70เพลงดาวที่แผดเผา รีบขอโทษผู้อาวุโสคนนั้นด้วย เสียใจด้วยนะไอ้หนู อะไรของพวกมันวะเนี่ย ฉันขอโทษก็แล้วกัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษด้วย เฮ้ย พวกเขากำลังทะเลาะกัน ไปช่วยพี่ชายจากห้องโดยสารอันดับหนึ่งและใช้โอกาสนี้สร้างความสัมพันธ์ดีกับเขา นายคิดอย่างไร เธอแค่อยากร่วมสนุกละสิ <laughs> ฉันมีวิจารณญาณที่ดีเสมอและฉันคิดว่าพี่ชายคนนี้จะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนในอนาคต คำขอโทษของนายนั้นไร้สาระเกินไปแล้ว โปรดให้คำขอโทษที่เหมาะสมกว่านี้ด้วย นายคนอ้วน พี่ชายของฉันได้ขอโทษแล้ว ทำไมนายไม่หยุด สาวน้อย เมื่อกี้ เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ อ้วนเหรอ ว่าฉันเป็นคนอ้วนเหรอ ฮะ เรียกอ้วนแล้วจะเป็นอะไร เด็กอ้วน คนในห้องโดยสารหมายเลข3ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โปรดอย่ามายุ่งกับปัญหานี้ สองคนจากอาณาจักรล่างเหรอ ใครบอกว่าไม่สำคัญ เด็กอ้วน นายกำลังรบกวนการแสดงของเราด้วยทำให้เรื่องมันวุ่นวาย เชี่ยเอ้ยไอ้อ้วน หืม คนป่าเถื่อนจากอาณาจักรล่าง พูดจาให้มันดีๆหน่อย ไอ้หัวล้านแกพูดอะไรก็ระวังปากด้วยนะ ต้องการจะลองของหรือเปล่าล่ะ ฉันจะฆ่าแกภายในไม่กี่นาทีนี้ ไอ้เด็กเปรต ลุงหวูอย่า พวกท่านทุกคนขอให้ไว้หน้าฉันหน่อยได้ไหม คุณเคียวกะ คุณเคียวกะ หลินจิงหัวเคียวกะ หมายเลข 802 นักร้องประจำเรือหงส์ คุณเคียวกะ คุณเคียวกะ ถึงแม้ว่าจะยังเด็กน้อย แต่เคียวกะก็มีออร่าของซุปเปอร์สตาร์ในอีก3 ปีต่อมา ในเวลานี้เธอคงยังไม่รู้ว่าเธอกำลังจะโด่งดังไปทั่วโลก และเป็นหนึ่งในสี่นักร้องหลักในอาณาจักรเทียนตู ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ได้ยินหลังเวที ซึ่งมีคนกำลังเถียงกันอยู่ตอนนี้ ได้โปรดฉันมาเพื่อร้องเพลง ได้โปรดฟังฉันก่อน อา คุณเคียวกะใจดีมาก ผมจะเชื่อคุณ ก่อนอื่นขอขอบคุณสุภาพบุรุษท่านนี้ที่รักงานของเรา สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือเรื่องราวนี้สร้างจากตำนานด้วยการประมวลผลทางศิลปะมากมาย นายน้อยจากห้องโดยสารอันดับหนึ่งอาจมีส่วนร่วมในการต่อสู้นั้น ในฐานะพยานของสนามรบ เขาจะบ่นเกี่ยวกับเนื้อหาที่ไม่ถูกต้องในการเล่น และตัวผู้น้อยขอน้อมรับ ด้วยเหตุผลทางการค้ามีการบูรณาการมากมายเกินไป นอกจากนี้ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ละครเรื่องนี้ก็สนุกดี ทำไมเราไม่หยุดที่นี่และดูการแสดงต่อไป ต่อไป ข้าจะร้องเพลง และเล่นดนตรี ด้วยตัวเอง เอาละเอาละ ตอนนี้นายน้อยคนนี้ก็หุนหันพลันแล่น ขออภัยที่รบกวนทุกท่านในการชมการแสดงด้วย ไม่เป็นไรนาเสี่ยวเหวินนั่งลงและดูการแสดงต่อไป บู ตาแก่หัวล้านระวังตัวเอาไว้ด้วยนะ ฉันจะฆ่าแก นาย โปรดเพลิดเพลินไปกับเพลงต่อไปนี้ เพลง นี้เป็น ต้นฉบับที่เล่นและร้องโดยเคียวกะ เพลง อนุสาวรีย์วิญญาณ ตึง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  ตึงตึงตึง เพลงนี้เป็นหนึ่งในผลงานก่อนมีชื่อเสียงของเคียวกะ หลังจากออกจากทวีปตะวันออกฉันไม่ได้ยินมันมามากกว่า10 ปี ฉัน คงคิดถึงมันจริงๆ ในฐานะแฟนเพลงของเคียวกะในตอนนั้น หลายเพลงของเธอแม้ผ่านไปหลายปี ฉันยังจำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงที่โด่งดังของเธอคือ God of World ฉันไม่รู้ ว่า มันยังไม่ถูกสร้าง ขอบคุณที่มารับชม อีกหนึ่งเพลง อัศจรรย์อีกหนึ่งเพลง ขออีกหนึ่งเพลง อีกหนึ่งเพลง เนื่องจากทุกคนกระตือรือร้นมาก สาวน้อยจะร้องอีกเพลง ฉันไม่รู้ว่าคุณอยากฟังเพลงไหน ฉันได้ยินมาว่า คุณเคียวกะเพิ่งสร้างเพลง Blue Night Star ฉันสงสัยว่าฉันจะเป็นคนโชคดี ที่จะเป็นผู้ชมคนแรกที่ร้องเพลงในที่ สาธารณะ ขอโทษทุกท่านด้วยเพลง Burning Star สร้างยังไม่เสร็จ Burning Star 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 เพราะทุกคนกระตือรือร้นมากฉันจะร้องเพลงอีกเพลงหนึ่ง ฉันคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับตอนจบอย่างไร บางทีฉันอาจจะได้รับแรงบันดาลใจในการแสดงในครั้งนี้ โปรดเพลิดเพลินไปกับผลงานล่าสุดของสาวน้อยคนนี้ เพลง Burning Star Burning Star ครั้งแรกนั้นเธอโด่งดังด้วยเพลงนี้และติดอันดับนักร้อง 4 คน ปรากฏว่าเพลงนี้เขียนโดยเธอตั้งแต่เนิ่นๆขอให้ฉันได้รับชัยชนะในบั้นปลายเกือบร้องเพลงละคำสาบานที่สลักอยู่บนหน้าอกฆ่าเทพและสัตว์ร้ายทั้งหมด อะไรนะ ในตอนนี้ฉันลืมคำผู้ที่กลับมาจะเป็นฉัน ตึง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 อืมอืมเอ๊ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอคุณทรง คุณเกียวกะแต่งเพลงนี้ยังไม่จบ แต่ตอนนี้คุณร้องจบเพลง อะ โอ้ ฉันแค่จำอดีตและสูญเสียความคิดของฉัน คำพูดที่ดี ผู้ที่กลับมา จะต้องเป็นฉัน ใช่แล้ว อาณาจักรซิฮุนครอบครัวฉัน แลนด์สักวันหนึ่ง ฉันอยากจะกลับไปอย่างสง่างาม ตอนจบของเพลงนี้ค้างคาใจฉันมาเป็นเวลานาน สุขภาพ บุรุษคนนี้เกียวกะขอคำนับสำหรับสิ่งนี้ ฮะ นี่ ฉัน หลังจากฟังเสียงเรียกของอาจารย์หนุ่ม หัวใจของสาวน้อยก็แตกสลาย ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบกับคนที่เข้าใจฉัน ผู้ชายคนนี้เข้าใจฉัน ไม่ นี่ คุณเคียวกะ หา มันเหมือนกับการโกงข้อสอบเลย